อยากเปลี่ยนมือถือใหม่ในงบไม่เกิน 10 ใบเทา สเปคดีคุ้มราคาต้อง Samsung Galaxy A17 ดียังไงต้องฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วรุ่นนี้เหมาะกับใคร เหมาะมากสำหรับแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องไลฟ์สดยาวๆ ตอบแชทต่อเนื่องตลอดทั้งวัน หรือจะเป็นสายออฟฟิศที่ต้องใช้คุยงานนานๆ เพราะเขาให้แบตเตอรี่มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องทั้งวัน ดีไซน์ใหม่บางเบา ขนาด 5.5 มิล เป็นชิปเซ็ต Exynos 1330 แรม 8 กิก โหลดไวใช้งานได้ไหลลื่น จะไลฟ์สดตอบแชทลูกค้าภาพก็คมชัด เพราะเขามาพร้อมจอ Super AMOLED ความละเอียด Full HD 90 Hz ถ่ายรูปสวย กล้องหลัง 3 ตัว กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล มีกันสั่น OIS ป้องกันละอองน้ำและฝุ่นมาตรฐาน IP54 มีระบบป้องกันมิจฉาชีพ แถมรองรับการอัปเดตได้ยาวๆถึง 6 เวอร์ชัน Samsung Galaxy A17 128 กิก ราคา 7,499 บาท ซื้อกับ BaNANA แถมฟรีหัวชาร์จ 25 วัตต์ และหูฟังมูลค่า 789 บาท ช็อปเลยที่ BaNANA ทุกสาขา หรือช็อปทางออนไลน์ที่ bnn.in.th ช็อปไอทีครบง่ายต้องที่ BaNANA